สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะแก๋งบ่าหนุนก้นตังกั๋นนะเจ้า แก๋งกั๋นแบบบ้านๆ เนาะ วัตถุดิบหลักของเฮาก็จะมีขนุนอ่อนนะเจ้า บ่นิยมใจ๊ขนุนแก่นะ เพราะว่าใยข้างในมันจะเหนียวเนาะ วันนี้เฮาจะแก๋งใส่กระดูกหมูนะเจ้า แล้วก็ใส่บะเขือส้มน้อย ผักละผักแคเนาะ ถ้ามีสะค้านหรือจะข่านก็ใส่ตวยก็ได้นะเจ้า ไปดูแม่แก๋งบ่าหนุนเนาะ ก่อนที่จะไปแก๋งก็เอาขนุนมาปอกเปลือกเหียก่อนนะเจ้า ปอกเสร็จเรียบร้อย เฮาก็ไปสับๆ ซอยๆ เป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะเจ้า ไปหน้าเตากั๋นเลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเนาะ กระเทียมลงไปเจียว เอาพริกแกงลงไปคั่วนะเจ้า อันนี้เป๋นพริกแกงเมือง พริกแกงเหนือนะเจ้า เอาหมูลงไปรวนนะเจ้า หอมได้ที่แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาจะปรุงรสเพิ่มเติมนะเจ้า ใส่ปลาฮ้าลงไปเล็กน้อยนะเจ้า ใส่นักก็แซ่บนักเนาะ กะปินะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า เพราะเฮาบ่ได้ตำพริกแกงสดนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลอดบ่ลอดก็ใส่บ่าหนุนลงไปนะเจ้า แก๋งเมินแหน้อยนะเจ้า บ่าหนุนสุกยากนะเจ้า บ่าหนุนเปื่อยดีแล้วก็ใส่ชะอมลงไปนะเจ้า ตามด้วยบะเขือส้มน้อยนะเจ้า แก๋งขนุนนี่มันจะส้มอ่อมหล่อมนะ ส้มนำแหน้อยนึ่งนะเจ้า ใบชะพลูปิดท้ายนะเจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะ มาชิมรสชิมชาติ จางหยังก็ใส่ลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แก๋งขนุนใส่กระดูกหมูเจ้า